สวัสดีครับพี่น้องที่รักชาวไทยทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ปัดโธอยู่ท่ามกลางพายุฝน อยู่ในเขตย่านบางกะปิพัฒนาการสวนหลวง
ตอนนี้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วม สูง ท่วมล้อมอเตอร์ไซค์ รถเล็ก ใครที่ข้อไม่แข็ง ให้จอดพักนะครับ สำหรับป้าหัวเป็ดตอนนี้ไม่สามารถหยุดพักได้ เนื่องจากว่า มีความจำเป็นต้องหาเงินให้ได้ 2,000 บาทใน1วัน ก่อน 23 นาฬิกา เป็นการรับคำท้านะครับจากเพื่อนรัก ซึ่งป้าเริ่มวิ่งตั้งแต่เมื่อคืน ในเวลา 24 นาฬิกา ในระบบตอนนี้ได้อยู่ประมาณ 600 กว่าบาท งานนอกงาน งานราชงานหลวง อยู่ที่ประมาณ 1,221 บาท ตอนนี้ก็เกือบ 2,000 แล้วนะครับคิดว่าลากถึง 23 นาฬิกายังไงก็ต้องถึงอยู่แล้ว ถ้าชนะจะได้รางวัลจากเพื่อนรัก จำนวน 5,000 บาท เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงมาแจ้งผลอีกที